เนี่ยงั้นขอเริ่มที่พี่จีน่ากับพี่หน่องแล้วกันครับ อ่ะมาถึงวันนี้แล้วครับบุพเพสันนิวาสสองจากโปรเจกต์ยิ่งใหญ่แห่งปี
เริ่มเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่จีน่ามันสำเร็จออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เออ
อ๋อค่ะก็ ต้องขอบคุณเอ่อทุกท่านจริงๆนะคะเพราะว่าจริงๆก่อนที่เราจะมาถึงการเปิด ภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสองในวันนี้ค่ะจริงๆเราผ่านเรื่อง Destiny Token กันมาก่อนนะคะการที่เราพยายามที่จะให้ผู้ชมเอ่อมาเป็นผู้ร่วมลงทุนแล้วก็ได้มีส่วนร่วมกับกับภาพยนตร์เรื่องบุพเพแล้วก็เอ่อตอบรับดีมากค่ะเอ่อ Destiny Token ก็ขายหมดก่อนเวลานะคะแล้วก็ทุกคนก็รอชมภาพยนตร์ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้เปิดตัวหนังตัวอย่างค่ะครั้งแรกนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตราตรึงใจใน ผู้ชมนะคะก็อยากจะฝากไว้ด้วยค่ะ
พี่หน่องครับในฐานะในฐานะต้นฉบับเลยของบุพเพสันนิวาส
ค่ะ อ๋อค่ะก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆวันนี้เราได้เห็นตัวอย่างที่รู้สึกทุกคนก็อยากจะได้เห็นวันจริงกันแล้วนะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ ก็พบกันทั่วประเทศนะคะ ก็เห็นถึงนักแสดงทุกคนและความทุ่มเทและตั้งใจนะคะของผู้กำกับซึ่งและทีมงานทุกๆคนค่ะ ตั้งใจกันมากๆยังไงติดตามชมนะคะอเจ้าทุกท่านค่ะค่ะ
พี่หน่องฮะในฐานะต้นฉบับของบุพเพสันนิวาสเห็นเห็นได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์แล้วการันตีไหมฮะว่า บุพเพสันนิวาสเวอร์ชันนี้มันมีความแตกต่างแล้วก็มีความสนุกมากกว่าที่รูปแบบ
อ๋อค่ะ คือในเวอร์ชันภาพยนตร์ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่จีน่าและทีม จี ดี เอส ทุกท่านนะคะ แล้วก็ได้เห็นถึงว่าจากบุพเพสันนิวาสแล้วเนี่ยมาเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์แตกต่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้เห็นหนังแล้วได้เห็นภาพยนตร์แล้วดีมากๆนะคะ เพราะทุกคนตั้งใจทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆค่ะ ค่ะ
เคยมีภาพอยู่ไว้ที่หัวไหมครับว่าน่าจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วพอเห็นภาพจริงๆแล้วมันได้อย่างนั้นไหมอะ
คือชอบตั้งแต่เห็นบทภาพยนตร์แล้วค่ะ แล้วก็มีการพัฒนากันมา แล้วก็จนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นกับตา อย่าเพิ่งเชื่อพี่นะ อยากให้ไปชมกันทุกท่านเลยค่ะ ค่ะ
บุคคลสำคัญเลยครับพี่ปิง
ค่ะ
ครับ
ต้องสร้างจินตนาการตัวละครสองตัวนี้ออกมายังไง
ค่ะ
ก็จริงๆเอ่อผมถือว่าผมได้เปรียบตรงที่ว่าเอ่อตัวละคร ของที่คุณโป๊ปและคุณเบลล่าเล่นไว้เนี่ยคือคือทำไว้ดีมากแล้วก็เออมันเหมือนเหมือนทำให้งานผมง่ายขึ้นคือผมผมโชคดีก็ ก็จริงๆถือว่าเรียกได้ว่าภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองเนี่ยเป็นงานที่โดยส่วนตัวคือผมภูมิใจมากแล้วก็ เอ่อตอนนี้ผมทำงานใกล้จะเสร็จแล้วก็อดภูมิใจไปกับนักแสดงทุกคนไม่ได้ที่ที่แบบทุกคนทำงานได้ได้เอาได้ผลงานออกมาดีคืออยากที่จะเอาออกไปให้คนดูได้ได้ดูเร็วๆแล้วครับ
อืม
แน่นอนโปรเจกต์นี้เริ่มแรกต้องอยู่ความกดดันต้องอยู่ที่ผู้กำกับ
ครับ
พอเห็นภาพที่ออกมาแล้วเป็นไงฮะคลายความกดดันลงไหมฮะ
จริงๆผมผมไม่ได้กดดันนะ มันเลยเบอร์นั้นไปอะครับตอนตอนที่รับตอนที่รับรับงานนี้มาฮะคือคือโดยโดยสิ่งที่ต้องรับผิดชอบใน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 การทำโปรเจกต์นี้กับบริษัทแล้วก็ตอนออกกองถ่ายคือผมกดดันไม่ได้ถ้าผมกดถ้าผมกดดันหรือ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 ดูดูมีปัญหาเนี่ยเออเดี๋ยวนักแสดงกับทีมงานเขาจะรู้สึกแบบ ไม่ไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นผมต้อง act ว่าผมสบาย
ก็คือเป็นเป็นผู้กำกับซ้อนนักแสดงอีกที
จริงจริงๆมันเป็นความท้าทายมากกว่าค่ะ เพราะว่าจริง ๆแล้วเราต้องเอ่อทำหนังที่มันไม่ใช่ละครนะคะแล้วก็ต้องต้องบอกจริง
อืม
ๆ ค่ะว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ จี ดี เอช ภูมิใจที่สุดเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราได้สุดยอดของทั้งโปรดิวเซอร์นะคะพี่เก้งพี่วันคนเขียนบท และผู้กำกับที่เก่งกาจมากและสำคัญสุดคือนักแสดงทุกท่านได้ดูหนังแล้วมันมันสุดยอดมากค่ะ ครบรสค่ะแล้วก็อยากให้เราทุกคนภาคภูมิใจ แล้วก็อยากให้ไปดูหนังกันจริงๆอะค่ะค่ะ
นักแสดงนำสองคนบ้างครับ
แล้วก็
โป๊ปกับเบลล่า
ค่ะ ค่ะ
ระดับเวอร์ชันนี้เป็นไงฮะ
ก็ดีค่ะตื่นเต้นมันเหมือนเป็นเคมีใหม่ๆ เพราะว่าด้วยความที่อย่างเรื่องเออละครใช่ไหมคะคือเป็นชาติภพที่แล้ว อันเนี้ยเป็นชาติภพใหม่ ซึ่งทุกอย่าง reset ใหม่หมดตัวละครแบบ character อะไร reset ใหม่หมดเบลก็จะเป็นเกสรเป็นคนที่เป็นหัวสมัยใหม่ ส่วนนี่คลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นเคมีที่แบบมากขึ้นรวมถึงที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็คือทัพนักแสดงที่อยากจะให้ทุกคนได้รอชมเพราะว่าทุกคนแบบเต็มที่มากๆเลย
ใช่
ครับส่วนคุณโป๊ปเป็นไงฮะ
ครับผมก็ผมก็ภูมิใจนะครับที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้ เพราะว่า เราก็ คือเราก็อยากเล่นกับ จี ดี เอส มานานแล้วนะครับ จริงๆแล้วพอได้พอได้แสดงผมก็ได้ได้ทำแบบเต็มที่ที่สุด แล้วก็ พอเห็นตัวอย่างหนังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหชื่นใจมาก เพราะว่าตอนที่เราถ่ายเราไม่เห็น
อืม
ซี จี ไม่เห็นบรรยากาศอะไรเราต้องเราต้องเราต้องคิดว่าบรรยากาศมันเป็นอย่างนั้น แต่พอออกมาแล้วมันเป็นอย่างที่เราคิด แล้วบางบางฉากมันก็ยิ่งกว่าที่เราคิดอีกเนี่ยครับ ผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เราแบบเหนื่อยกันทุกคน แบบถ่ายแต่ละซีนนี่คือทั้งร้อนทั้งเหนื่อยแต่ว่างานออกมาแล้วแบบ มันซาบซึ้งใจมากครับเรื่องนี้
อย่างเรื่องนี้พี่โป๊ปพี่เบลการันตีหน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะปลุกกระแสเหมือนตอนสมัยละครเคยทำหรือเปล่าความน่าสนใจเรื่องของความเป็นไทยอะไรต่างๆเนี่ยฮะจะไปถึงจุดนั้นเลยไหมฮะพี่ที่ละครเคยทำไว้ไหม
เราคิดว่านะคะเราคิดว่าคืออย่าง มันใส่มาตั้งแต่บทแล้วอะเนาะแล้วก็นักแสดงทุกๆคนก็แบบเต็มที่อะค่ะอยากจะอยากจะให้ทุกคนได้เห็นในในภาพภาพนั้นด้วย
ใช่แล้วผมก็คิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้ จะทำให้เป็นปรากฏการณ์ได้ในในความเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในรูปแบบของหนังผมก็
การันตีอะไรครับ
ก็เชื่อมั่นใน จี ดี เอส ว่าหนังต้องออกมาสมบูรณ์แบบ แน่ๆครับ
อะไรนะฮะไม่ได้ยิน
เชื่อมั่นใน จี ดี เอส อันนี้เริ่มกดดัน
อ่ะพี่พี่เบลฮะ
ค่ะ
แน่นอนเรามันจะต้องมากับเสียงหัวเราะสีสันของเรื่องนี้ค่ะ ตัวละครจากพี่พี่ด้วยนะ
ค่ะก็จริงๆคาดหวังว่าจะได้แบบเล่นเป็นบทสวยๆงามๆบ้าง แต่ก็เข้าใจว่าเออถ้าเรามาเล่นบทนี้ก็ตลกดีเหมือนกันจะอาจจะแบบจะได้ช่วยสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์ด้วยอะค่ะ ก็
ไม่งั้นเดี๋ยว drop ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่อยากบล็อกเบลด้วยอะค่ะจริงๆแล้วอะค่ะก็เลยเล่นบทเป็นบ่าวดีกว่าเดี๋ยวบล็อกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทั้งหมดก็คือเมื่อกี้ได้เห็นภาพยนตร์ตัวอย่างแล้วก็รู้สึกว่า ยืนอยู่กับเบลจริงๆแล้วรู้สึกขนลุกจริงๆที่ได้เห็นครั้งแรกอะค่ะขนาดเราที่แบบว่าเป็นคนไปถ่ายเนาะแล้วแบบได้มาดูภาพเมื่อกี้อะค่ะมันแบบ ทุกคนต้องดูจริงๆเรื่องนี้มันแบบมันขนลุกมากจริงค่ะฝากด้วยนะคะ
พี่กิตครับมาถึงพี่กิตบ้างกับการกลับมารับ เป็นแม่ของรอบนี้
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าถือว่าในรอบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้ที่ไม่ได้รับละครแล้วก็ไม่ได้รับหนังภาพยนตร์เพราะตอนแรกพี่ปิงก็ติดต่อมาก็คิดหนักเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะมีเวลาไปเล่นให้หรือเปล่า แต่ว่าพอได้เข้ามาเล่นแล้วก็รู้สึกดีใจ ได้มาเจอได้เป็นแม่ของพี่โป๊ปแล้วก็ได้มาเล่นกับน้องเบล แล้วก็ได้เล่นกับหลายๆคน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอไม่ครบอะนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าทีมงานแบบคือบรรยากาศมันดีพอบรรยากาศมันดีทุกอย่างมันก็จะทำให้เคมีเราแบบถ่ายทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่โป๊ปขอบคุณพี่หน่องด้วยค่ะ
ทางคุณมากดีกว่า
ครับพีเรียดเรื่องแรกด้วยเป็น
ที่เรียนครั้งแรกของเจ้าขุนมูลนายเลยเป็นไง
ยังไงบ้าง
ครับก็ก็อย่างที่บอกไปครับคือก็มีความยากช่วงต้นครับที่แบบเราต้องทำการบ้านกับบทเพราะว่าเหมือนกับพอคำพูดมันไม่ชินปากแต่ว่าเราจำเป็นต้องพูดเพราะว่ามันเป็นสมัยนั้นเราก็รู้สึกว่าเออเราเราไม่อยากให้ทำเออเราไม่อยากทำให้พี่ๆเขาเสียเวลาแล้วก็ผมคิดว่าเออเมื่อ เมื่อเหมือนกับว่าบริบริษัท ภาพยนตร์อันดับต้นๆของประเทศเนี่ยได้มาเจอกับเอ่อละครที่เรียกกระแสเรียกว่าเป็นเหมือนกับ ไทย fever มามาเจอกันผมเชื่อว่าผลลัพธ์มันจะต้องออกมาดีเยี่ยมแน่นอนครับ
ไอ้ละฮะยังไงบ้างบทนี้เป็น
ไอ้ต้องขยับมาหน่อย
ยุคปัจจุบันเราข้ามไปอดีต
ครับผม
เนี่ยฮะกับเรื่องนี้เราก็มาใหม่เหมือนกันตัวละครใหม่เหมือนกันพีเรียดอีกด้วย
ใช่ครับแต่ว่ายังโชคดีครับที่ที่เราเป็นตัวตัวปัจจุบันย้อนกลับไปครับผมเราเราเราเลยไม่ได้มีแบบต้องเป็นการพูดอะไรเหมือนคนอื่นๆครับผมยังยังโชคดีแต่ว่าการมาเล่นเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าแบบเออเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราภูมิใจมากๆนะครับผมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราก็เคยถ่ายอะไรหลาย ๆ เรื่องมาเหมือนกันแต่เรื่องเนี้ยเราไม่เคยเจออะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยครับผมด้วยความที่เป็นหนังพีเรียดด้วย มันแบบทุกอย่างมันต้องสร้างขึ้นมาครับผมแล้วมันสร้างขึ้นมาได้เป็นแบบใหญ่มากๆ เราเดินอยู่ในเมืองนั้นจริง ๆ เราเดินอยู่ในแบบเซตนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งจริงๆครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าคนดูน่าจะได้เห็นความเห็นความยิ่งใหญ่นี้เหมือนกันของเซตที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นเซตใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตผมเลย แล้วผมไปเดินอยู่บนนั้นนะผมก็รู้สึกว่ามันโอ้โหมันมันว้าวมากๆก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองติดตาม
ใช่ คนสำคัญเลยฮะตัวจริงเลยคือเป็นบุคคลที่อยู่ในมีตัวตนในประวัติศาสตร์จริง
ต้องเป็นกรนะพี่บ๊อบต้องเป็นกร
โอ้โห ก็
กดดันครูสุนทรภู่ผมไม่เคยเจอบทอะไรที่แบบหินขนาดนี้มาก่อน ก็เรียกว่าใช้เวลาเตรียมตัวนานมาก ครั้งแรกที่ได้ทราบข่าวจากพี่ปิงและทีมงานว่าผมได้รับแคสเป็นตัวละครสุนทรภู่ตอนนั้นอยู่ที่เขาหลัก กำลังดำน้ำอยู่ฮะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ละ ตัวฉันนี่ขาวจั๊วะขนาดนี้นี่ฉันต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ให้ให้ผิวดำขึ้น ก็เลยไหว้วานชาวประมงชาวเลช่วยพาไปเกาะอะไรก็ได้แถวแถวนี้เกาะที่ไร้ผู้คนและกล้อง ซี ที วี แก้ผ้าอาบแดดครับ กว่าจะได้ผิวสีอย่างนี้นะฮะ แต่ปรากฏว่าพอมาเจอตรงหน้าเซตไม่มีฉากให้ฉันถอดเสื้อเลย นะฮะ ก็ จากเป็นคนไม่เคยออกแดดไม่เคยออกกำลังกายก็เริ่มออกกำลังนะฮะ ก็พยายาม เดินฮะเดินจากเชียงใหม่ไป ที่บ้านของท่านพระครูก็คือที่ระยองนะฮะ และอีกอันหนึ่งก็คือไปหาหมอฝังเข็มครับ ทุกอย่างคือลงทุนด้วยตัวเองนะฮะ
ค่ะ
หาหมอฝังเข็มเพื่อให้พูดเป็นบทกลอนได้ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับผม
ขออนุญาตมาทางหน้าพี่หน่องโป๊ปเบลแล้วฝากหนังภาพยนตร์เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์นะคะบุพเพสันนิวาสสองอยู่ได้เฉพาะในโรงหนังนะคะยังไงก็ฝากด้วยเป็นผลงานที่พวกเราทุกคนทั้ง จี ดี เอช ทั้ง Broadcast แล้วก็นักแสดงทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆค่ะยังไงรอให้ทุกคน support ด้วยนะคะ
อยากให้แฟนคลับแล้วก็ประชาชนทั่วประเทศเลยครับก็พาครอบครัวไปดูกันครับผมเชื่อว่าจะเป็นละครครอบครัวด้วยเป็นละคร
หนังหนัง
ไทยเอิญนะเป็นหนังโทษทีครับผมก็เป็นหนังที่ทุกคนจะต้องดูกันนะครับไม่ใช่ละครนะครับหนังนะครับ
ขอโทษแทนพี่โป๊ปด้วยค่ะ
พี่ปิงสักนิดไหมฮะในฐานะผู้กำกับ
ครับ
ปี
ก็อ่ายี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ พร้อมกันทั่วประเทศก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับ ดูกันแล้วก็ อ่าชอบก็บอกต่อนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครั
ครับ
บ
ขอบคุณมากค่ะ